สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่า คลิปนี้พาทุกคนมาชมความงามของดอกไม้ครับ เป็นดอกหยังพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับทุกคน งามงามครับ หลากสีสันนะครับ สวยงามแฮงครับ ดูนะครับ สีเพิ่นครับ สีเพิ่นสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ มีหลากสีนะครับ สีเหลืองก็มีครับทุกคน สีเหลืองก็มี เป็นชมพูอ่อนนะครับ เป็นชมพูอ่อนๆนะครับ ทั้งนั้นครับ ครับ ทุกคน สีเหลืองเต็มเลยครับ เบิ่งเอาครับ ทุกคน งามแฮงนะครับ ทุกคน มาทางนี้ครับ บาดนี้ มาทางนี้ก็มีครับนะครับ ทุกคน โอ้ สุดยอดครับ สีขาวก็มีครับ สีขาวแฮงงามครับ สีขาวครับ สีขาว สีขาวก็มี แต่ว่าเป็นดอกบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่างามครับ ครับทุกคน ครับ ครับ สีนี่เสียหลายนะครับ สีชมพูด้วยครับ จริงๆ สิเป็นสีชมพูงามๆครับ งามแฮงครับทุกคน ดูนะครับ สีเหลืองครับ สีเหลือง เหลืองก็มีเหลืองแก่เหลืองอ่อนเด้อครับเด้อ นี่ครับ มาต่อตัวนี้ครับ ตัวนี้จะดอกใหญ่ครับ นี่ ดอกใหญ่เลยนะครับ เป็นสีชมพูนะครับ สีบานเย็นนะครับ ทุกคนจะเบิ่งเอาครับ งามครับ งามงาม ทุกคน สวยงามนะครับ ทุกคน สวยงามมากเลยครับ สุดยอดครับ สุดยอดความสวยงามครับทุกคน ครับทุกคนเบิ่งเอาครับ งามงาม สีสวยครับ สีสวยมากเลยนะครับ สีงามครับ สีงามงามครับทุกคน อันนี้เป็นสีส้มครับ สีส้ม สีส้ม อันนี้เป็นสีแดงนะครับ สีแดง สีแดงครับ อาจจะเป็นสีบานเย็นครับ ครับทุกคน สีแดงจะสดใสมากนะครับ สีแดงจะแดงมากนะครับ แดงจริงๆนะครับ แดงงามมากครับ สีแดง นี่เป็นในส่วนของสีเหลืองครับทุกคน สีเหลือง นะครับทุกคน เบิ่งเอาครับ งามแฮงครับ มันจะเป็นสีขาวครับ ตัวนี้เป็นชมพูนะครับ เป็นชมพูนะครับ ชมพูอ่อนๆ นะครับ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ โอ้ เป็นสีขาวนะครับ สีขาว มีเหลืองด้วย เหลืองปนขาวนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจด้วยเด้อครับผม นี่ครับทุกคน สวยงามครับ